กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับ เออสวัสดีครับ ก็มาพบกับซิน จี จี กันอีกครั้งนะครับ กับเกม Counter Strike Global Offensive นะครับ วันนี้ผมจะพามารีวิวปืน MP5 SD กันนะครับ นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ เป็นปืนที่อัตราลั่นเร็ว แล้วก็ค่อนข้างแม่นยำฮะ ราคาถูกด้วย แต่พลังทำลายล้างมันก็จะเบาตามนะฮะ ความแรงก็เบาตามราคาแหละครับ ไป เราไปลุยกันเลย ไปดูว่าจะใช้งานได้ดีแค่ไหนนะ ผมจะไม่ทำหลายคลิปนะครับ เพราะว่าไม่ต้องการผลการเล่นที่เทพอะไร ผมมารีวิวปืนให้ดูเฉยๆว่ามันใช้งานดี ไปสำรวจเหมือนเดิมฮะ ก็ปืนกลมือ MP5 SD จัดไป อยู่บนหัวเรานี่เอง อยู่บนหัวเรานี่เอง มันดีตรงที่ว่ามันเป็นปืนเก็บเสียงด้วยครับ ทำให้ศัตรูไม่ค่อยได้ยินเสียงเราเวลาเราโจมตี เราปล่อยมันไป มาแล้ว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  มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เข้ามาดิ เข้ามาเดเฮ้ย หัว อุ้ย ไป เฮ้ย โอ้โห เพื่อนโดนยิง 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 หัวแตกไป โอ้อยู่โน่น
You're on it.
อ๋อเพื่อนนี่หว่า โอ้หลังขาด
That's a good kill.
มา ปืนมันยิงทะลุ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโหโหเฮ้ย โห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  ไอ้ยา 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 เฮ้ยใช้เข็มฉีดยาใช้เข็มฉีดยาอย่าเพิ่งโดดลงมานะเว้ยขอเติมเลือดหน่อยอย่าเพิ่งโดดโอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ เค เอ เค เอ เค เหรอ เอ เค เหรอไอ้หนู อ้าวกับเพื่อนเว้ย เฮ้ยเจอโอ้โหเม็ดเดียวไออีวานมึงแม่นเกินแล้วมึงแม่นเกินแล้ว โอ้ย เฮ้ย ได้ยินเสียงกระโดด โอ้ยอะ อ้าวอ้าว อ้าวอยู่ไหนวะเนี่ยงง หัวแตกไป เฮ้ย โอ้ยโอ้ยหลังขาด <laughs> หลังขาดเลยทีเดียว อุ้ยอินนรก บัดเสียบเลย แก้แค้น เราต้องไปแก้แค้นมันให้ได้ ใจเย็นเพื่อน ว้า ว้าไปไหนละ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
Brilliant shooting, lad.
เดี๋ยว ใจเย็น โอ้โห พวกมึงก็แม่นกันเกิน เฮ้ย อ๋อ ตำรวจ โอเค อือหือ อย่า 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 กูเห็นแล้ว ใจเย็นโว้ย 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 เฮ้ย อย่าพึ่งดิวะ โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยว ใจเย็น นี่ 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 พวกเวน ไอ้ ไอ้บ้านี่แม่ง วอลแฮกแน่ๆ
Way to go, boys.
เฮ้ย โอ้โห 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 อ่ะ เรามาดูผลประกอบการครับ คิวยี่สิบสี่ตายสิบแปด ถือว่าโอเคอยู่นะ ปืนนี้ มา เอาไว้พบกันใหม่ปืนหน้าครับผม